ป้าเขาเอาใจลูกเขาอะครับป้าเอาใจลูกหน่อยไหมเอาไหมป้าทำแบบพี่หมอนนะคะพี่หมอนเขาเอาใจลูกเขาอะป้าเอาใจลูกป้าไหม
ทำอะไรทำอะไร
เป็นหัวเหลืองไงหัวเหลือง ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
อุ้ยถือปลักฉลามมาด้วยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับสู้กับฝรั่ง
อายุเหรอ
ขึ้นมาเลยครับ
โอ้ท้อแน่
กูละเหนื่อย
ปกติเขาไปส่งกันที่ไหนนะครับ
พัทยา
พัทยาตามแลนครับตาม
พัทยาเลยเหรอคะ
ขับเป็นไหมอ่ะคนขับอ่ะ
ยูขับจะรอดไหมเนี่ย
พัทยาไปทางซ้ายหรือทางขวา
มาครับมา
ขวาครับขวาครับ
ขับมาหรือเปล่าเนี่ย
สุดยอด
ครับขวาขวา
เป็นไงล่ะพี่บู
ใจเย็นนะคะทุกคนใจเย็นนะคะ
ตอนนี้
พี่บูได้แต้มหรือเสียแต้มพี่บู
เช็คแป๊บเช็คแป๊บ
สภาย้อนสอนนะครับ
ไม่เป็นไรครับซื้อไว้ครับถนน
เฮ้ยไม่ได้รอบนี้พี่ได้ว่ะแต่ลงไปแค่100 กว่าแต้มเองนะ
ก็มีแค่นั้นไง
ใช่วันลงไป7,000หมดสุดเลย
ไปแล้วเป็น
วันเอาอินอะแต้มช่องหมดเลยอะ
เฮ้ยเราลืมถ่ายรูปหรือเปล่าเนี่ยไม่ลืม
เอาไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่ถ่ายเขาไม่ถ่ายพี่
เซลฟี่หน้าตัวเองลงก็ได้ครับถ้าถ่ายไม่ทันนะ
เสียงเป็นอะไร
เสียงเป็นอะไรครับ
เสียงหล่อ boxing ครับพี่
สุดหล่อ boxing เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ท้อเน่ท้อเน่
วันนี้ไม่มีขายน้ำองุ่นอีกเหรอคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ตอนนี้รับสมัครคนอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
คุณสมบัติเป็นไงบ้างคะคุณสมบัติ
รวยครับ มีตังค์เต็มวาชาพอฮะ
ก็นะคะก็สมัครได้นะคะ
เฮ้ยพี่เหมือนมีคนทักโป้มาว่ะ น่าจะเป็นชื่อพี่โฟหรือเปล่าวะคนโฟอันนั้น
อะไรอะ
โฟอียิปต์เหรอ
ใช่ใช่ใช่เหมือนโป้เคยไปเจอที่หน้าตู้ใช่ไหมแล้วขอเบอร์ไว้อ่ะใช่ใช่เหมือน
เขาอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
เขาเป็นประชาชนเนี่ยเขาคุยกับโป้อยู่เนี่ย
ไม้ตึงไม้ตึงไม้ตึงคนเนี้ย
ดึงเลย
ตึงจับ
เขา
สภาขึ้นไปเหินข้างบนได้ไหม
เขาถามว่าอยู่ไหนกันก็บอกว่าอยู่พัทยา
ข้างบนนะคะข้างขวา
ดูเด็กซน
อันนี้เป็นทางลัดหรือเปล่าอะครับทางเหิน
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ลงน้ำเลยก็ได้นะคะ
กลับไงล่ะครับ
โอ้โหถึงที่จริง
ๆจอดอยู่ไป
จ่ายตังค์ก่อนลงด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จ่ายตังค์ก่อนลงด้วยนะคะพี่
จ่ายภาษีไม่ได้แล้ว
มีอยู่10 บาทอยู่เอาเป้า
จ่ายภาษีหรือยังคะ
ไอโป้ลงมา
โป้เราติดใจแหละโป้
โ
ป้ติดใจหรือเปล่าเนี่ย
ขับกลับได้
เลยครับ
ขับกลับได้
เจอเลยครับเจอเลยครับ
มานี่ก่อน
รวมครับทุกคนรวมครับ
ไม่ได้เลยคืนเจ๊เนี่ย
โอ้กลับไกลอีกทีนี้
ห้าพาระพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ห้าพาระพร้อม
ครับพร้อมครับ
ห้าพาระ
โดเรรับพร้อมหรือไหม ดูพี่อันที่ดีๆครับ ไม่
กระซิบบอก
เล่นตรงนะ
เขาเริ่มแล้วนะ เฮ้ยเขาได้ยินที่กูพูดใช่ไหมเนี่ย
หลังด้วยนะหลังด้วยนะครับ
ชนเลยชนเลย
ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ซ้ายด้วยนะ
โซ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 เข้ามาโซโซโดนโซโดน
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้ายห้าพยักรับซ้ายห้าพยักรับซ้าย
จบไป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 จบเพื่อนด้วยจบเพื่อนด้วย ตรงกลางชุบตรงกลางชุบ
ห้าพยักกลับมาเล่นกลับมากันหน่อยครับห้าพยักมา
ตาย
กลับมาครับ
เอาหน่อยพี่
ตายตาย
จบไปหน่อยจบไปหน่อย
พี่กลับมาครับ
เล่นจบมา
ตายเยอะแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ลีลีลี
จบมาจบมาจบเพื่อนก่อนจบเพื่อนก่อนจบเขาตอนนี้จบเพื่อนก่อนจบเขา
ปล่อยหน่อยพี่นับปล่อยพี่นับปล่อย
นะพี่นะพี่นะ
มา
เฮียผมร้อน
ดันไปดันดันไปกืนดันไปกืน
เขาเสียเปรียบสามคนเขาเปรียบเสียเปรียบสามคนเขาเปรียบเสียสามคนดันเข้าไป
ดันแล้วเกินไปดันแล้วเกินไป
เปรียบสามคน
ดันแล้วเกินไป
เสียเปรียบแล้วเขาเสียเปรียบแล้ว
เล่นหน่อยเล่นหน่อยดันไปหน่อยดันไปหน่อยไม่ต้องชุบเยอะดันไปหน่อยดันไปดันไป
ดันไปดันไปเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองดันไปชุบเอง
พี่ตาย
ชุบเองดันไป
พี่ตาย
ไว้ตัวนี้เขาไว้คมเขาไว้ตัวนี้ครบ
เลยจุบเลยพี่
ตาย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 เนี่ยเขาเสียเปรียบ5คนแล้วเสียเปรียบ5คนแล้ว
ใครอุ้มอยู่วะ
ไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบ
ทำไมผมเราขาวอะครับ
เปลี่ยนเอาใจลูกอะดิ
ทำไมลูกไม่เปลี่ยนเป็นผมดำดีกว่า
เออ
ทำไม
บอกว่าหน้ามันเปลี่ยนเป็นผมดำแล้วเหมือนปีศาจ
ไม่ต้องชุบแล้วดันไปปิดเลยดันไปปิดเลยไม่ต้องชุบแล้ว
เลยไม่ต้องชุบเจ้านายปล่อยศพไปปล่อย
ปีศาจอย่างนั้นเหรอใครบอกว่าเป็นปีศาจอะ
มันเป็นกุมารเลยดูหน้ามัน
ใครไปบอกเขาว่าเขาเป็นปีศาจอะครับ ไม่มีใครอุ้มกันใช่ไหมยูดูคนอุ้มเมื่อกี้ไม่มีใครแบบอุ้มเราแทง
ไม่มีค่ะ อันนี้ไทยนี่
ไม่ค่ะนิ้งหนึ่งพี่หมอนไงดูหน้าดี
อ๋อ ผมดาวเด้ ฟ้าแฝด
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้คนเดียวคน
ๆแม่คันนิ้งไม่ฟื้น <laughs> เฮ้ยผมอยู่ตรงนี้คนเดียว ดีช้ากว่าใช่ใช่เขา
เราพูดเยอะๆหน่อยครับพูดเยอะๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่พูดจะเยอะ
แต่ครับถ้าพร้อมแล้วบอกนะคะ ถ้าพลักพร้อมนะคะ
ขอเสียงให้นะทุกคนขอเสียงดังๆหน่อยนะ
พูดกันเยอะๆครับ
พูดกบเขาไปเลย
พร้อมแล้วใช่ไหม
ห้าพยักพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเนาะ
ห้ามปารักพร้อมแล้วอ่ะ
ครับผม
แล้วก็แบบระวังเพื่อนดีๆครับเพราะเมื่อกี้เราตายด้วยเพื่อน
โฟกัสเพื่อนเยอะๆครับ
ไม้
ไปแล้วชนตัวเลยครับ
ไม้มา
ไปเว้ยเอาหน่อยเว้ย
โอเค
ถ้าดูบิวกันแบบเบาๆเนาะเอาจริงๆแล้ว
ไป
ค่อยๆเกินพี่อย่าเพิ่งล้วงเล่นในโซนเราก่อนเล่นในโซนเราเล่นในโซนเราเต็มเลย
อย่าลุมเยอะเกินอย่าลุมเยอะเกิน
เหมือนไม่มีแรง
ใช่ใช่ใช่
กลับมากรุ๊ปกลับมากรุ๊ป
เหมือนหนูตอนนี้เลยอ่ะก็เลย
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
กลับมากรุ๊ปบ้านกลับมาบ้าน
ไปโดนอะไรมาอีกแล้ว
เวลานอนหนู1 ทุ่มอะค่ะ
ตัวชุบครับตัวชุบ
ยืนแล้วไปเลยยืนแล้ว
การ
ไอ้บ้านเขาบ้านเขามาบ้านเขาดันเข้ามาบ้าน
เฮ้ยขึ้นไปปั๊มเองข้างบนเอาออกมาหน่อยทางขวาทางขวา
เร็ว
อย่ามั่วดิอย่ามั่วอย่ามั่ว
ไม้ใจเย็นๆไม้เล่นใจเย็น
ดันเข้าไปดันเข้ามา
เฮ้ยดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาหน่อยข้างหลังอ่ะ
ขาว
ดันมาตรงมุมเลยดันมาตรงมุมเลย
พี่ตีเอาไม่ต้องชุบแล้วดันเข้ามาสองคนชุบพอ
ชุบสองคนพอที่เหลือดันมาเล่นเลยชุบสองคนพอ
ผมตายนะ
อย่านัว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 พอ
อย่านัว
สวยสวยสวยตัวเดียว
โทษนะโทษนะ
สวย
สวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เล่นเลยตัวหลักเล่นเลยเล็กเล็ก
ปาสองคนพอปาสองคนพอ
พี่เต้าหู้พี่บอสอ่ะพี่เต้าหู้พี่บอสอ่ะไม่เน่
ไปเสริมไปเสริมไปเสริม
สวยบอส
สองหัวเลยครับ
วอนเสียงดังอะวอน
อะไรพี่
จำนวนคนเขาเท่ากันนะเนี่ย
เรียบร้อย
19กับ18 19 19ป่ะตอนแรกหนูนับเป็น18แล้วเขามาเติมหนึ่ง
เหมือนกันเลยอะทำไมมันไม่ไหว
เป็นฝ่ายตะโกนอ่ะขอโทษนะ
ประมาณเท่า
อุ๊ย
สวัสดีค่ะพี่พาโบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีจ้าน้องฟ้า
พี่ฟ้าปล่อยน้องปังลงตรงนี้เลยครับเหมือนเขาอยากจะคุยกันสองคนนะคะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่อะค่ะ
ทำไมเน้นลมจังเลยครับเวลาพูดเนี่ยครับ
ครับหนูพูดเล่นๆเฉยๆ
แล้วหัวขาวขนาดนี้ต่อยเหรอ
เปลี่ยนบ้างไงมันเบื่อ
อุ้ยป้าเขาเอาใจลูกเขาอะค่ะป้าเอาใจลูกหน่อยไหม
ลูกเขาคือใครอ่ะ
เหมือนมีลูกติดมาจากประชารัฐน่ะแต่ว่าไม่มีพ่อชื่อยวยอยู่ KS ไงพี่ตอนเนี้ย
อ๋อค้างยวยจำได้ละ
ใช่ป้าเอาใจลูกหน่อยไหมผมเหลืองผมเหลืองเอาเปล่า
ให้ทำอะไรอ่ะจะให้ทำอะไร
จะเอาใจลูกหรือจะเอาใจเอ้ยไม่เอาดีกว่า
เปลี่ยนผมเป็นสี
อะไรอะไรอะไรน่าสนใจน่าสนใจกว่านี้อะไรอะไรนะอะไรนะเดี๋ยวเล่าสิยังไงสิ
ไม่ใช่พอจะเล่นมุกเฉยๆพี่จะเอาใจลูกหรือจะเอาใจหมอน
อ๋อ
ถามฝั่งนู้นว่า โอเคกับ
ให้เลือกตอนนี้เหรอ
ผลไหมหรืออยากแข่งใหม่
เอาใจหมอนหมอนก็ไม่สนใจพี่อยู่ดีอ่ะ
อาตือเขาไม่ติดใจอะไรนะ ให้เล่นต่อได้นะ
โอเคได้งั้นก็ตามนั้นเลยไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยใครสไลด์ลงมาทั้งหมดวะนะ ดาดิ
ไม่ใช่
เออ
ถ่ายรูปข้างใน ถ่ายรูปข้างในหรือข้างนอกนะ
เอาไหมป้าทำแบบพี่หมอนนะคะพี่หมอนเขาเอาใจลูกเขาอะป้าเอาใจลูกป้าไหม
ทำอะไรทำอะไร
เปลี่ยนหัวเหลืองไงหัวเหลืองหนึ่งวันหนึ่งวันเอา
ให้ป้าไปเปลี่ยนหัวเหลืองเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เอาไหม
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
ว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเปลี่ยนหัวดำ
เออหัวดำดีกว่า ตอนเราหัวทองเราก็หน้าไม่ค่อยสว่าง พอเราหัวดำหน้าสว่างเลย
จะบอกว่าตอนนี้ป้าหน้าสว่างใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเราดิ
ไม่สิเราไม่เอา OC ดิเรา IC
ยังไม่ได้พูดเลยว่า OC
ว้ายแย่ละงั้นหนูโดนคนเดียวดิในเนี้ย ถ้าโดนใบอ่ะ
ลาก่อน
อย่าติดขอบ
ไม่ไปด้วยกันเหรอครับ
ไปไหนจะไปไหน
ก็ถ้าได้ไปก็พักผ่อนนะ
ไอวอนอย่าลอกไอวอนอย่าลอกไอวอนอย่า
ได้พักอะเหรอ
ใช่ไม่ไปด้วยกันเหรอครับ
ถามว่าอยากพักไหมก็อยากนะ แต่ค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านจะไม่พอเอาอะ
โอเคโอเคเข้าใจได้ครับเข้าใจได้ครับอันนี้ <laughs> ลาก่อน
ป้าเดี๋ยวพี่พาไปเปลี่ยนผมดำเอาใจพ่อ
A few moments later.
มีแค่เรื่องอุ้มใช่ไหมโลกเขาเรียกโลกเขาไม่ได้เรียกโลก
ทำทุกวันยังโลกทุกวันเลย
ไม่มีปัญหาเฮ้ย
เอ้ย
เจ๊สมรไม่ใช่คนนี้
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไปขายกวางไง ก็แบบ
อ๋อปอเป็นเจใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เวลามีเรื่องก็จะได้บอกเจ๊สมร
เวลาไปแซงคิวเขาอย่างเงี้ยเอ้าอีเจ๊นี่
ชื่อสมรครับ
ทุนอย่างเงี้ยโดนแน่โดนแน่
โอเค วันนี้ทุกคนเก่งมากเรียบร้อยแยกย้ายได้จ้า
โอเคครับ
ไปพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
ไปจ้าไปขายกวางกันดีกว่าจัง ไปจ้าสั่งไปขายกวางกันดีกว่าจัง
จะไปทำ quest แล้วไปตาม
ว่าทะเบียนว่า
ไอโกที่เซนเซนั่นน่ะคือเริ่มวันนี้หรือเริ่ม
ผมคิดว่าพี่ฮาเดสสามารถจัดการได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้ว
วันนี้ทำเหมือนเดิมไปก่อน
ไม่เป็นไรนะ
ครับ
จ้า อ้าว อายุ
ผมเยี่ยวตัวมาข้างหลังแล้ว
เดี๋ยว ทำไมแต่งตัวเป็นพี่หมอนนะ
พี่สมรแต่งตัวเป็นไอยูหรือเปล่า
ไม่พี่สมรใส่หัวขาว อย่างอ่ะ
เขาสลับกันมั้ง
ไม่ได้สลับครับหนูเป็นตัวเองย้อมผมดำเฉยๆครับไม่มีอะไรใช่
แล้วใช้ผมทรงเนี้ย
ครับทรงอื่นอะมันโลนี่หัวมันโล
อยากใช้สีดำเหรอ พี่สมรอยู่ไหนอ่ะ
ตู้
นี่ไงอยู่หน้าตู้
ไปเพิ่งเสร็จเนี่ย
มานี่หน่อยสิ อะไรเนี่ย อะไร นี่เธอล้างสมองลูกฉันหนอพี่
โทษกูอีกแล้วโทษกูตลอด